สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ FC พ้อกันยามมื้อเช้าของเช้าวันที่ 10 2565 <coughs> ตื่นแต่เช้าพี่น้องว่า เสียงบ่ค่อยดีเท่าใด ยังบ่ทันได้ดี นำบรรยากาศยามมื้อเช้ามาฝากพี่ฝากน้องกัน อยู่โดมครับพี่น้องครับ บรรยากาศเป็นหมอกนัวๆ ยามมื้อเช้า คล้ายๆ คือใกล้สิฮอดหน้าหนาวไหมพี่น้อง คือเป็นจั่งซั้น ปกติหน้านี้เป็นหน้าร้อน เมื่อคืนหนาวไหม โอ้ย ได้นอนห่มผ้าครับพี่น้อง ซุเทื่อหน้านี่มันได้นอนบ่ได้ ได้นอนแบบถอดเสื้อนอนเด้ มันสิร้อน แต่ว่าบัดนี้ได้นุ่งเสื้อ ได้ใส่เสื้อแขนยาวนอน ผิดปกติ ผิดฤดู ผิดธรรมชาติพี่น้อง โธ่ ตะเว็นกำลังแดงจึ่งขึ่งขึ้นมาพุ้น กำลังพ่นขึ้นมา ฤดูกาลเริ่มเปลี่ยนไปพี่น้อง ยังบ่ทันได้มีผู้ใดตื่นนะ สำหรับมือกล้องเด้ แต่ว่าบางคนย้านจารย์บุญตื่นแต่เช้าแล้วลุกมา <coughs> ต้มกาแฟ ต้มน้ำร้อนกินกาแฟครับพี่น้องครับ กล้องแจ้งบ่พี่น้อง คอมเมนต์เข้ามาได้เด้อนะครับ บางคนก็ว่ามื้อนี้กล้องคือมัวแท้ บางคนก็ว่าคือแจ้งแท้ ก็ยังบ่เข้าใจว่ากล้องมันเป็นแนวใด มันเป็นเพราะหยังจั่งค่อยบ่แจ้ง มันจั่งค่อยเป็นคนมัว คลางมื้อก็แจ้งดีดีเดะ <coughs> เมื่อคืนนอนดีพี่น้อง เพราะว่าอากาศมันเย็น มันหนาว นอนสาวเดียวสอดแจ้งเลย เอ้า ลานปูนพี่น้อง คือแห้งไวแท้ หัวแต่เทแหม ลานใหม่ๆคือแห้งไวแท้ เทหนาเติบอยู่ รถหนักมาแล่นบ่ รถก็บ่หนักเท่าใดเนาะ เริ่มแห้งแล้ว <coughs> เอาวันที่ 12 นี่พี่น้องอย่าลืมทางอำเภออุทุมพรพิสัย อุทุมพรพิสัย ศรีสะเกษนี่นะ อย่าลืมให้กำลังใจครับพี่น้องครับ แฟนคลับ FC ทางพุ้น มีโอกาสแล้วที่สาวน้อยสิได้ไปเล่นให้พี่น้องได้เบิ่งกัน ฤดูกาลนี้ เพราะว่าทุกคนก็สิได้เห็นแต่ไลฟ์สดนะครับพี่น้อง เห็นแต่ทางไลฟ์สด มันบ่คักใจเท่าใดเดะ มันสิบ่มัน มันสิบ่อันนั้นเท่าใด บาดนี้สิได้เห็นทางด้านหน้าเวที ได้เห็นแบบสดๆ ดนตรีม่วนๆ สิได้เห็นกันนะครับพี่น้องครับ วันที่ 12 ทางศรีสะเกษเด้อนะครับ อย่าลืมให้กำลังใจ <coughs> มาเบิ่งว่าระหว่างหน้าเวทีกับไลฟ์สด มันสิม่วนเกินกันปานใดนะครับ ผมว่าหน้าเวทีสิคักแหละ เห็นดนตรีสดๆ เนาะ หน้าร้อนกับหน้าหนาวบ่คือกันพี่น้อง บางช่วงเดือนตุลา พฤศจิกา ธันวา ตะเว็นมันสิขึ้นอยู่ฝั่งนี้ ขึ้นอยู่ทางนี้ ที่เคยถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง แต่เดือนเมษา เดือนหน้าร้อน เดือนมีนา เมษา กุมภา มีนา เมษานี่ มันสิขึ้นตรงๆ นี่ครับพี่น้อง มันสิขึ้นซื่อนี่เลย มันสิขึ้นตรง หน้าหนาวมันสิขึ้นอยู่ซื่อ อยู่กก อยู่คาอยู่ครับพี่น้อง นี่ แต่เดี๋ยวนี้มันสิขึ้นตรง ตะเว็นกำลังโผล่ขึ้นมา ผิดแปลกว่ะ พุ้นน่ะ ทางพุ้นยังหมอกคุนัวอยู่เลยพี่น้อง คล้ายๆ กับหน้าหนาวเลยวันเถาะ ขนาดหน้าร้อนเด้ อ้าว แม่นุ่ยตื่นแล้วเว้ย <laughs> ย่างเลาะหาหยังแม่นุ่ย <coughs> ฮะ ย่างหาโชเฟอร์ สิไปไสหั่น ตลาดบ่ ไปตลาดติ โอ้ นั่นเด้ โชเฟอร์ก็ได้ย่าง โชเฟอร์ก็ย่างหาผู้โดยสารนี่ บ่ได้ย่างพอกไว้พอกไว้อยู่
มันกว้างเลยนำหากัน
เออ โอ้ย รถมันหลายเนาะ
รถทัวร์เฮาน่ะ รถทัวร์เหรอ เอาคุณจะไปส่งคนเนาะ คนอื่นไปล่ะ ฮะ คนอื่นไปล่ะ
เสียรถคันใดไปหั่นน่ะ
ไปมาถึงแล้ว สาวเกินเขาคันนั้นไปโลด
แม่ครัว
สวัสดีตอนเช้าค่ะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ย สองสาวสิพาไปตลาดพี่น้อง
ไปหาเหยื่อ
ไปหาเหยื่อ
หาเหยื่อ
ไปหาเหยื่อมาไว้แท้ มาไว้แท้เจียไก่ <laughs> ไป รถจอดอยู่นี่เบิดพี่น้องว่าสิเป็นรถแห่ รถบัสทั้ง4คันก็จอดอยู่นี่รถ ลงเวทีก็จอดอยู่นี่ อยู่ในโดมนี่ <coughs> โอ้ยหม้องนอนแหม บ่หนาวบ่น้อนี่เนาะ <coughs> พ่อพญานอนหนาวเบิดคืน ใครแน่แต่มีผ้าห่มพี่น้องว่ามันสิบ่หนาวหนานี่ กับหนาว พ่อใหญ่โดมยังเฮ็ดหยังน้อยเนาะ นั่งกินกาแฟบ่
กาแฟครับ
โอ้ เอาเชิญขมเชิญขม
ขออนุญาตกินไป
ยังเลยครับ
ครับมา
อัดฉีดอยู่น้ำร้อนไม่ยืนบ่
นี่ครับ
นี่ล่ะก็สิมา
น้ำหอน
อยู่พุ่นนั่น จานบุญก็ต้มเพื่อน
อ๋อครับผม
ตื่นแต่เช้าเลย
ครับผม กินสินะตื่นขึ้นกินน้ำชากาแฟไป
เสบียงอาหารอันนี้หมอสีดาบ่เนี่ย
มากันเอียงไงน้องแอนเนาะมาแต่เพชรบูรณ์มาแต่เฮืออาจารย์
ใช่ล่ะ
ผมเอิ้นบ่ถูกดิซื้อดิเนี่ย
ใจน้องเบิ่ง
เอาลองจับ อีหยัง อีหยังเอา
หมากอีหยังน้อนี่
หมากกระโดกก็บ่แม่นดิบ่ติ
หมากนี่มันหมากอิหยังพี่น้องเคยเห็นบ่
แต่ว่า เพิ่นว่าเอาหมูยัดใส่แล้วนะ
หมากมะระบ่
มาละคือบ่ขมเอา
บ่ขมติ
บ่ผมอันลวกกินหวานหวาน เพราะว่าผมว่ามันเป็น น้องแอนเอามาแต่เพชรบูรณ์นะ
น้องแอนมาแต่เพชรบูรณ์
ครับผมเพิ่นเอามาฝาก
หมากอิหยังเนาะต้องนำถามน้องแอนซินะ น้องแอนเพิ่นตื่นมา
เอ๊ะน้องแอนบ่เห็นเลย
ตื่นง่ายเนาะ
นอนอยู่นี่บ่หรือนอนไส
เพิ่นไปนอนใส่บุเพิ่นมีหมู
หรือนอนบ้านแดนเซอร์บ่
กับส้มผู้ติเหรอ ส้มผู้นี่
หมากอิหยังวะ
จังว่าผมว่าหมาก
บ่ฮู้จักเลย บ่ฮู้จักชื่อทางบ้านเฮาบ่มีเนาะ
หมากเมี่ยงเหนือเขาเจ้าน้องแอนเอามาแต่เพชรบูรณ์วะนะ
ว่าเป็นหมากสีดาติ
มันหมากพะละวะละว่า
หมากมะระแม่นบ่
มันก็บ่แม่น
เนาะมันบ่ยาวเนาะ
อันนั้นมันขมนะ
อันนี้บ่ขมบ่
บ่ครับ
หวานเล่นบ่
หวาน
เออ
เดี๋ยวผมมีต้มอีกอยู่เนี่ย
เดี๋ยวสิมาซิมเนาะต้ม
ผมลวกกินกับน้ำพริกอ้าว
ต้มจักหมาก
ผมเลยว่าเมื่อวานนี่3หมาก
เต็มวัน3เล่นบ่
กินบ่เบิดว่ะ
เออ
แต่มื้อนี้สิเพิ่มอีก4อยู่
เพิ่มอีก4
พญามา
แล้วสิมาซิมเนาะ
ครับผมครับผม
มันเป็นหมากจังได๋
ผมว่าเอา เราบ่เห็นน้องแอนมันเห็นที่ถามน้องอยู่
สงสัยหมากอันนี้พี่น้องผู้ใดรู้จักก็คอมเมนต์เข้ามาได้มันชื่อว่าหมากอิหยัง ก่อนสิไปถามน้องแอนนะครับหมากอิหยัง อ่ะสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณแฟนคลับ FC ที่ติดตาม จบอยู่กับหมากกันนี่แหละพี่น้อง แต่ว่ารู้จักว่าหมากหยัง <laughs> งงหมากหยังบุ พ้อกันคลิปหน้าครับพี่นะครับ ขอบคุณแฟนคลับ FC ที่ติดตาม อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องพ่อพญาอาทิตย์ลำเพลิน Official จับไว้บนกัน จับ นี่นะครับพี่น้องเด้อหมากนี่เป็นหมากหยังพี่น้องคอมเมนต์เข้ามาครับพี่น้องครับพี่น้องฮู้จักนะครับ ไปแล้วครับพ้อกันคลิปหน้าครับ